นิคบอลป้องกันแชมป์รุ่นเฟเธอร์เวทของ ดับเบิลยู บี เอ เอาไว้ได้ โดยล่าสุดนั้นนิคบอลแชมป์โลกในรุ่นเฟเธอร์เวทของ ดับเบิลยู บี เอ ชาวอังกฤษในวัย ยี่สิบเจ็ด ปี เจ้าของสถิติการชกชนะ ยี่สิบเอ็ด ครั้ง ชนะน็อก สิบสอง ครั้ง เขาเสมอ หนึ่ง ครั้ง เขายังไร้พ่าย โดยไฟต์ล่าสุดสามารถป้องกันแชมป์ครั้งแรกไว้ได้อย่างสวยงาม ด้วยการเอาชนะน็อกในยกที่ สิบ ต่อทางรอนนี่ริออส นักชกชาวอเมริกันในวัย สามสิบสี่ ปี โดยรูปเกมการชกเป็นทางบอลเร่งเครื่องตั้งแต่ยกแรก แม้ว่าจมูกที่หักและมีเลือดออกก็ไม่สามารถหยุดแชมป์โลกเอาไว้ได้ ริออสเองก็ขึ้นต่อสู้อย่างสุดความสามารถ แต่เขาเองก็ต้องถูกน็อกดาวน์ถึงสองครั้ง แต่สุดท้ายริออสก็พ่ายแพ้ต่อแรงกดดัน อันไม่ลดละของบอลไปในยกที่สิบโดยการโจมตีอย่างรุนแรงที่มุมเวทีทำให้นักชกรุ่นเก่าลงไปนอนบนผืนผ้าใบ แต่ริออสผู้กล้าหาญก็กลับขึ้นมาชกอีกครั้ง แต่ในมุมของเขาได้เห็นอะไรมากพอแล้ว ก็เลยได้โยนผ้าเช็ดตัวทิ้งเพื่อยุติการชกไป ทำให้นิคบอลป้องกันแชมป์โลกในรุ่นเฟเธอร์เวทของ ดับเบิลยู บี เอ เอาไว้ได้ โดยนิคบอลได้กล่าวหลังการชกว่าผมดีใจมาก มีคนมาชมเยอะมาก พูดตามตรง ผมคิดว่าผมเผลอไผลไปกับฝูงชน ผมโดนชกหลายหมัดเกินไป แต่ก็เป็นแบบนั้น ทุกอย่างทำให้การชกครั้งนี้เป็นไปด้วยดี ผมอยากได้เข็มขัดเส้นอื่นแล้ว ผมจะไปหาเข็มขัดสีเขียวเส้นนั้น มันน่าจะดี มันควรจะเป็นของผมแล้ว นิคบอลแชมป์โลกรุ่นเฟเธอร์เวทของ ดับเบิลยู บี เอ กล่าวนั่นเอง